ยินไหม บอกมึงตามอยู่ ทำไม
เสียงอะไรวะ มีเสียงอะไรวะเดี๋ยวนะ
กูเริ่มไม่ปลอดภัยตัวเองแล้วเนี่ย วันนี้พี่แอดเนี่ย จะมาลองของ บ้านร้างอยู่ในแบบ ห่างจากตัวถนนไม่เท่าไรแต่มันอยู่ในป่าทึบเลย ทีเนี้ย คือว่ามีเพื่อนผมโดยตรงเลยเนี่ยเขาบอกมาว่าเนี่ยอยากให้มาลองบ้านตรงเนี้ยเพราะมันเฮี้ยนมันน่ากลัวแต่ประวัติอะไรไม่รู้ว่ามีประวัติอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอยากมาลองอยากมาพิสูจน์ พอเขาบอกว่าแก๊งกลัวผีเนี่ยของแท้หายไปไหนก็ไปเราก็จะไป <coughs> ดูบรรยากาศรอบข้างกันไหม
ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้าน
เห็นตัวบ้านไหม
มองไม่เห็นตอนนี้มองเราต้องไปใกล้ๆกว่านี้แต่เราเดินเข้าไปดูเนาะ
ในกล้องเห็นไหม ตาม มาเลยนะ
เดินเข้าไปดู
ที่เนี่ยวันนี้เราจะทำพิธีเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิม
เราจะลองท้าทายดูเฮ้ยแต่บอกตรงๆด้วยตอนอีนี่ เนี่ยครั้งเนี่ยมาสองคนจริงๆพี่แอดก็ตะกล้องสองคนเลยอันนี้ของแท้
ข้างไหนเนี่ย
ป่าทางนี้ก็มา ระวังด้วยค่อยๆเดินด้วย
บอกทางไม่เลยนะ
ได้อยู่
ได้ไหมได้ไหม
โอ้เหี้ยขนลุกเลยว่ะ เหี้ย ใครมาสร้างบ้านในนี่ เอาไงต่อนะ
เข้าไปดิ อุ้ย อุ้ย
ระวังระวัง เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ขาวๆเอ้ย
คืออะไร
ใบตอง
เอาใบตองเนี่ย
ต้นกล้วย
เอาต้นกล้วย ตกใจหมด
มา นี่แหละ คือทางเขาอันนี้ คือทางเขาขนลุกแล้ว น้องๆหนูๆเพื่อนๆพี่อย่าลอกเลียนแบบนะครับถ้าใครจะมาแนะนำให้มาหลายๆคนแต่อันนี้คือแก๊งกลัวผีของแท้
ไม่จริงๆไม่ควรมาต้องพูดถึงว่าไม่ควรมา
ไม่ แต่แก๊งกลัวผีนี่ของแท้
จริงๆไม่ควรมาเลยล่ะ
หลกล่างเลยวะ โอ้ น่ากลัวไม่ใช่น้อยเลย สำรวจดูด้านหลังนะ โอ้โห
ตอนนี้เรามองก็มองไม่เห็น
เป็นแต่ป่า
มันมีแต่ป่าไปไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับ
ไปไม่ได้ ทางนี้ล่ะ เดี๋ยวดูทางนี้ทางนี้
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เนาะ
เอาไปนี่ดีกว่าเรา
ไปได้ก็จริงแต่มันแคบ
มาลองพิธีในบ้านเนาะถ้าเราจะทำพิธีก็ทำในบ้าน
ลองไหมว่า
ที่นี่ทำตรงไหนดีวะที่มันจะเฮี้ยนตรงนี้
กลางบ้านแหละส่วนใหญ่เขาก็มองว่าเป็นกลางบ้าน
ไม่อยากอยู่ทำแบบที่ป่า
เป็นฝาอย่างนี้นะ
ที่ป่าที่ต่างเนี่ยหลอนดิ
เนี่ยดูน่ากลัวนะ
ว่าไงลองดีไหม
เออ เดี๋ยวเฉียดจริงไอ้จริงจกทัก
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าถ้าจิ้งจกทักนี่ไม่ดีนะ
จริงจกทักล้างไม่ดี อ่ะล้างไม่ดีก็ต้องทำอยู่ดีนั่นแหละ
ทางไม่ดีเราก็ต้องทำเนาะแต่อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าใครมีเรื่องเล่าที่น่ากลัวเนี่ย ส่งคลิปเสียงมาเลยครับจะออกอากาศช่องแก๊งกลัวผีช่วงเล่าแล้วหลอนตอนนี้ถึง EP ไหนผม เราไม่ได้นับเป็น EP เนาะ
ไม่นับเป็นเรื่อง
นับเป็นเรื่อง ส่งมาเลยตั้งชื่อเรื่องมาเลย
คือจะเป็นเรื่องของเรา เรื่องของคนอื่นก็ได้
เพื่อนคนรู้จักอะไรก็ได้
ไม่จะเป็น
ช่วยกันส่งมาเยอะๆนะครับเราลงให้ทุกเรื่องเลย
อืม
สัญญาเลยว่าลงให้ทุกเรื่องจริงๆ อีกอย่างนะครับอย่าลืมนะครับช่วยอุดหนุนผัดหมี่แก๊งกลัวผีด้วยนะครับผัดหมี่1ชุดมี4ห่อ109 บาทนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ
อืม
โอเคครับ เราจะเริ่มตรงไหนตรงนี้ดีกว่ากลัวเฮี้ยนดิ
อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดของเต็มของแป๊บหนึ่ง
ที่หน้าต่างเลย
นะ
ตอนนี้เราจะเริ่มทำพิธี ลบหลู่เลย
เดี๋ยวเราเริ่มมาถึงตรงกลางบ้านแล้ว เดี๋ยวขอสำรวจไปรอบๆไฟฉายสว่างมากเลยรถนี้
ลบหลู่ดวงวิญญาณเลย
โอ้ยยุงกัดยุงกัดยุงกัดโอ้ย ไม่ใช่เห็นเงามือเนี่ยกูหลอนมึงเงาด้านหลังมึง
ได้ยินเสียงพูดแว่วๆไหม
ไม่เมื่อกี้กูมัวแต่พูดกับมึงไม่ได้ยินเสียงอะไร
ลองเงียบๆเลย มันได้แว่วๆอยู่นะ
ไม่กูไม่ได้ยิน
การปักธูปกลับหัวเนี่ยคือการลบหลู่เจ้าที่ที่อยู่บริเวณเนี่ยสัมภเวสีนะ
อืม
บอกก่อน เดี๋ยวจะถามว่าทำไมต้องการปักธูปกลับหัวมันคือการลบหลู่
อืม ระหว่างนี้เราก็รอ
เฮ้ย เหมือนว่าได้ยินไป
กูไม่ได้ยินนะ เนี่ยตัวนี้เว้ยกูระแวงอะไรกูระแวงที่มึงทำใกล้ตรงเนี้ย กูระแวงหน้าต่าง
เหมือนได้ยินนะ
หลอนเปล่า ไม่ได้ยินอะไรเลย
เอาเงียบก่อน
นี่ตกใจไอ้ตัวเนี้ยเสียแล้ว
ตรงนู่น ได้ยินไหมของกล้องไหม
เสียงอย่างดังเลย
ไอ้เหี้ยยังดังเลย เสียงกระเบื้องข้างบนน่ะ
เสียงกระเพื่อมเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย
มันสามารถส่องเห็นได้ปะวะ โอ้เฮียมันออกไปไม่ได้อะ
เหี้ยไม่เหี้ยจริงเลย เฮ้ยนี่จอมปลวก
ตรงไหน เอ้ยไม่ใช่รังผึ้งเหรอกูต้องรังผึ้ง
ปลวก
เออว่ะ
จอมปลวกทำรัง
พวกทำรัง
นี่เป็นการเตือนเปล่าวะ
แต่เมื่อกี้เสียงหลังคาเสียงดังเลยเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
เหี้ยกูสั่นเลย
เกลียดตกใจเลย
คือตอนนี้กูสั่นเลยเนี่ย แต่ว่าแม่งมาแล้วต้องให้สุดเนาะ
มันได้แค่เสียงมันอาจจะ
ใครจะมาเหยียบบนแล้วกับหลังคากระเบื้อง กูสั่นนะ
ก็ว่านั่นแหละเดี๋ยวก็ว่า ลบทำพิธีการกลางบ้านได้ไหมกูว่าตรงนี้มันเอาจริงกูใจไม่ค่อยดี
ทำใหม่กลางบ้านเลยไป
หรือไง
มากระเทินออกมา
ยกย้ายที่ย้ายของ แต่เราจะเปลี่ยนตรงจุดทำนะ
เดียวต่อเลยนี่มา
ตอนนี้เราถามว่าตอนนี้เรากลัวไหมเรากลัวแล้วนะแต่เรายังใจดีสู้เสืออยู่ เรายังไม่เนี่ย
จุดหมายเนี่ย
ตอนนี้เราดูรอบๆทูบแบบทูบจนแบบกัน ตอนนี้เรายังใจดีสู้เสืออยู่นะครับ
เหี้ยหลอนเงาตัวเอง
ใช่แต่ตอนเนี้ยกูเห็นเงามันกูหลอนเห็นมันดูอ่ะดูไม่โคตรเหมือนเลย เราจะหลอนเงาตัวเอง
ทำไม
เสียงอะไรวะ แค่เสียงจิ้งหรีด ไอ้เหี้ยตัวนี้หลอนทุกอย่างตอนเนี้ย โคตรหลอนทุกอย่างเลย
เมื่อกี้เสียงมันจะหลังคาเลย
เดี๋ยวนะก็นึง กูว่าแม่ง
ดูรอบ
ไม่จะมาแตะตรง เสียงเนี่ยแม่งน่ากลัวว่ะ ก็นึงนะเดี๋ยวนึง ไม่ว่า เดี๋ยว
ใจไม่ค่อยดีเลย
แม่งตอนนี้ปวดฉี่แล้วเนี่ย เสียววาบเลยอะ เสียววาบ
ยินไหม บอกมึงตามอยู่
โอ้ยช็อกเลย
มาดูดิ
นี่นั่นมัน
ไอ้เหี้ยเราหายไปไหนล่ะ
กระโดดลงมาตรงนี้อ่ะใช่ไหม เออเนี่ย
นี่แหละ นี่หน้าต่างยังปิดอยู่เลย
ไม่ถ้าใครจะมาแกล้งเรามันต้องได้ยินเสียงออกหน้าต่างดิ
บ้านี่หน้าต่างยังปิดใครจะมาแกล้งเปิดไม่ได้
เ
มันเปิดได้ถ้าเปิดต้องมีเสียงเนี่ย
ดี๋ยวต้องมีเสียง
ยี่ใครไปไวขนาดนั้น
ไม่แต่ดูมันหน้าต่างแข็งมากเลยนะ เดี๋ยวไม่อย่างน้อยก็ต้องมีเสียงอ่ะถ้ามันจะไปไวขนาดถ้าจะไปไวอันนี้พยายามมองแบบ ที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวดูตรงสองดิเผื่อมีคน
ใครจะไปไวขนาดนั้นไม่มีทาง
เคยเห็นอะไร
เมื่อกี้กูว่าเป็นการแกล้งจริงๆหรือเป็นเรื่องเหี้ยนของจริงวะ
ไม่อยู่ตะเกีย เห็นใช่ไหม
นี่เลยตรงนี้เลย เป็นหนักเฮ้ย
ลุย อะไร
เหี้ยตกใจ
ตกใจเฮียหลอนเลย ไม่เมื่อกี้เห็นเลยว่านั่งเลยอ่ะแล้วลงมาตรงเนี้ย
ลงมาก่อนนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกูดิ
เอามา
เฮียเซล อย่าเพิ่งทิ้งกู
คนเสี่ยงเนี่ยเรามาสองคนด้วย
แม่งใจตอนนี้นะแม่งเสียววูบเสียววูบเลย เฮ้ย แต่ไปเร็วมากเลยตะกี้เนี่ย
เฮ้ยไปเถอะ เรามาสองคน มันแม่งกลางป่ายังไม่ปลอดภัยนะมึง
แบบถ้าจะนี่กูก็แม่งขนลุกเลย
ไปเก็บของไป
เดี๋ยว เสียงฟัง มีเสียงอะไรวะเดี๋ยวฟัง
เรื่องไม่ปลอดภัยตัวเองเลย
ฟัง
ไป แม่งเลย
เดี๋ยว โทษ ดูก่อน
ออกไปถอยมา อย่าเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้นะครับผมออกมาจากตัวบ้านนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราสองคนเองนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย กูมั่นใจแน่ๆว่าไม่ใช่คน เดี๋ยวไปเขาเรียกอะไรไปดูรีเพย์ย้อนหลังได้ มันรู้สึกแบบตั้งแต่ทำพิธีตอนแรกเลยนะที่เราทำพิธีเนี่ย ผมเนี่ยรู้สึกขนลุกแล้วตั้งแต่ตอนพิธีครั้งแรกติดขอบหน้าต่างใช่ไหม ขนลุกเราได้ยินเสียงอยู่บนหลังคา ตึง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  ทีเนี้ย เราก็คิดว่าของแท้แน่นอนว่ะจริงว่ะ
ไม่ใช่ไหมแต่ว่าตอนเสียงอ่ะ
แล้วมึงคนบอกใช่ไหมว่า
กูยังไม่เชื่อนะว่าอะไร
มึงคนบอกว่า ให้ไปทำกลางบ้านจะเฮี้ยนกว่าเราก็ย้ายไปทำการบ้านไอ้กลางบ้าน
เออ อืม
พอทำกลางบ้านเสร็จ ไม่รู้อะไรโดนใจเหมือนมันเหมือนหางตากูจะเห็นข้างบนแวบๆน่ะ
อืม
คือได้ส่องขึ้นไปโอ้โหเฮี้ยเต็มตีนเลย มึงเห็นใช่ไหมในกล้องมึงก็เห็นใช่ไหม
เห็นเลยเว้ยมึงเป็นคนสกิดกูแล้วกูก็สอบมันไปดู
เฮียกูบอกนี่เนี่ยตัวบ้านอยู่นี่เอง
อืม
แม่งที่นั่งอยู่ข้างบนมันเขาเรียกอะไร ขอบปูนอะเนาะ
เออนั่งหันหลังมาให้เราอ่ะ
แล้วมันกระโดดลงไป
อืม
แล้วเราเขาตามไปในห้อง ถ้าพวกผมแกล้งเตรียมกันจริงนะมันก็ต้องมีเสียงคนออกจากหน้าต่างปิดเปิด
ใช่ใช่
อันนี้ไม่มีเสียงนะหน้าต่างก็ปิดแล้วตากล้องไปดันหน้าต่างโอ้ยเหี้ย
นี่ร้อนเลย
มึงไปดันหน้าต่างใช่ไหมแข็งมาก
อ่า
ถ้าดันเรามีเสียงเงียดๆแน่นอนแต่นี่ไม่มีเสียงอะไรเลย
อืม
ที่ออกมาเนี่ย คือกลัวเอาความปลอดภัยก่อนเนี่ยบ้านตัวเนี้ยมองเห็นไหม
ไม่อย่างที่มึงบอกว่าถ้าสมมติถ้ามองมันเราว่าเราเอาคนมาเตรียมนะ มันไม่ไปเร็วขนาดนั้นหรอกเมื่อกี้พอจะบอกปุ๊บเราก็ลงไปเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เราเดินไปดูเลยใช่ไหม
คนแม่งก็ยิมนาสติกยิมนาสติกก็ต้องมีเสียงเหรอวะ
หรือ มันเป็นไปไม่ได้นะกูมองว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ ที่ว่าเจ๋งแล้วเราจังหวะอีกจังหวะหนึ่งใช่ไหมที่ออกมาจากในห้องแล้วอะ แล้วที่เจ้าที่
อันเห็นเลยคานไปเลย
นั่นเห็นเลยคลานออกมาเลยอะ แล้วเราไปดูอะมัน มนุษย์ไม่มีทางเป็นเร็วขนาดนั้นอะ
แล้วทำไมเองต้องมายืนอยู่นี่นานๆวะ
เออแค่มาสรุปว่า สิ่งแต่ว่าตอนรับว่าช่วงแรกที่ยินเสียงน่ะกูยังไม่ได้เชื่อแต่แค่อาจจะแค่ถามว่าใจวิวไม่เอาวิววิวอยู่พอสมควรแต่ยังไม่ได้ชัวร์
ความปลอดภัยดีกว่า ว่าเราไปจากตรงนี้ดีกว่า
ไม่ได้เชื่อไม่ได้ชัวร์
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอุดหนุนผัดหมี่ของเราด้วยนะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปของพวกเราในคลิปต่อๆไปอันนี้ไม่ใช่ว่าเราถ่ายปั๊บเราเจอเลยนะเราถ่ายมาหลายคลิปแล้ว
ใช่
ถ้าคลิปไหนไม่เจอเราจะไม่ลง
อืมจริงๆแกก็พูดแบบนี้ซ้ำไปหลายรอบแล้วนะ
เข้าใจนะเข้าใจตรงกันแล้วเนาะ
อ่า
โอเคไปยัง
อืม ไปเวลาแล้วตอนนี้เรา พอละ
ปลอดภัยดีกว่า
พอละความปลอดภัย